แต่เขามีแล้วหมดทีหลัง เอาสอนอีก ครับ นั่งข้างบอส วันนั้นใครไปสอนที่ศูนย์สืบอะไรวะ อยู่ที่ไหน
ของสามพิชิตครับ
อ๋อ นี่ลูกน้องพี่ใหม่ฮะ
มันก็ต้องผ่านหมู่บ้านนู้น
นั่งตาเปียกที่ไหน
เพราะว่าทำผู้ชมนะเอาของเดี๋ยว เบียร์
มันไม่เดิน ใช่ไหม
แต่สมัยก็เจอเป็นน้ำ
อยู่ดีก็มาเช่า
มันมีเด็กอีกคน
ของรีสอร์ทคำเสียงตั้งอยู่เลขที่ 78ตำบลป่าไร่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยมีนางสาว ศิระสุตาสิงห์จันทร์เป็นผู้เช่า เพื่อทำการ ตรวจค้นเพื่อพบและยึดสิ่งของและเข้าถึงที่ ใช้ในการหลอกลวงประชาชนหรือสิ่งที่มีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิดครับซึ่งผู้ทำการตรวจค้นได้แก่ผมพันตำรวจโทเสนีทองเสือสารวัตรคุมงานสนับสนุนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพันตำรวจตรีธรรมชาติตำรวจ
6 เดือน
6 เดือนจ่ายแล้วเรียบร้อย
จ่ายหมดแล้วครับ
โอเคแล้วยังไม่ได้เข้ามาเลยเนาะ
เด็กกล้องอ่ะได้ดู
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวดูได้งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวพา
ง่าย ข่าวว่าถ่ายจากข้างนอกเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวให้เขาทำงาน ผู้ช่วยมาดูนิดนึง
มาดูก่อนนะ
ตามนี้ต่าง
เอาละครับเกะกะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ขอช่วยกัน
ทีเมื่อกี้เจอรู้วิจารณ์ใน
ไม่
บอก
มีโทษ